ไปแถวแถวจันทบุรีครับไประยองต่อกลับไปที่ระยองครับมีงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใช้ชื่องานว่างานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้คอนเซ็ปต์เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน ที่ศูนย์การค้า Passion Shopping Destination ระยองครับทางด้านของนายยุทธพลองค์อาจอิทธิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันโดยทางอบจ.ระยองนะครับได้ร่วมกับจังหวัดระยองและภาครัฐภาคเอกชนจัดขึ้นครับระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปกระทั่งถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้พบกับกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงมีพลุไฟฉลองปีใหม่รวมไปถึงร้านอาหารมากกว่า สามร้อย ร้านค้าด้วยกันครับให้คุณได้เลือกได้เลือกอิ่มอร่อยกันตลอดงานทุกวันเลยนะครับ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สาม มกราคมปีหน้าได้จัดงานนี้ให้กับชาวระยองนะครับร่วมกันน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยกย่องพระองค์ซึ่งเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในการกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยและก็ยังเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่อยู่ในจังหวัดและนักท่องเที่ยวได้มั่นใจครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถมาเที่ยวงานได้อย่างสบายใจปลอดภัยครับรวมทั้งสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็มีการจัดให้มีมาตรการต่างๆมารองรับนะครับโดยกำหนดพิธีเปิดงานเนี่ยจะเปิดในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการแสดงสืบสานความดีระยองวิถีวีระกษัตริย์ศรีแห่งแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สื่อผสมแบบมิวสิคลนะครับที่รวบรวมทั้งเทคนิคแสงสีเสียงมัลติมีเดียต่างๆเพื่อสร้างสีสันต่างๆนะครับรวมไปถึงนักแสดงด้วยนะครับมาหลายท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโตโต้ธนเดชโอภาสธัญกรนะครับจะมาเป็นนักแสดงนำเลยนะครับให้กับการแสดงครั้งนี้ร่วมกับนักแสดงนักเรียนจากทางโรงเรียนมัธยมตากสินและในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจะได้พบกับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีกิจกรรมแสงสีเสียงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีพลุต้อนรับวันปีใหม่ยิ่งใหญ่มากนะครับรับรองว่าเต็มอิ่มแน่นอนการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังหลายท่านด้วยกันนะครับที่จะมาร่วมสร้างสีสันในวันงานตลอดทั้งเจ็ดวันครับที่จังหวัดระยอง